สวัสดีครับ วันนี้ผมไป ซื้อตัวนี้มาเป็น เสารับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับของSAMART อันนี้เป็นภายนอกนะครับ พอดีของผมมันมีปัญหาเรื่อง รับสัญญาณเนื่องจากมันเป็นพื้นที่อับมันเป็นแฟลตนะครับอันนี้เป็นรุ่น D3E นะครับของSAMART เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ที่แถมมาให้ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในกล่องเลยแล้วกันอันนี้เขาก็เขียนอธิบายไว้อยู่ อันนี้เป็นวิธีติดตั้ง เข้ามาดูเลยแล้วกัน คู่มือการรับประกัน สาย Coaxial 75 โอห์มให้มา 10 เมตรนะครับอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเสาทีวีดิจิตอล มีแค่นี้เอง แล้วก็ อุปกรณ์ในการเจาะยึด ในคู่มือในกล่องยังมีคู่มือในการติดตั้งมาด้วย ซึ่งดูตามภาพแล้วไม่น่ายาก อันนี้ก็เป็นคร่าวๆที่เขาอธิบายมาว่ามันมีอะไรบ้าง เป็นความถี่ 470 ถึง 862 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ช่องสัญญาณช่องโทรทัศน์นะครับก็ Channel 21 ถึง 69 อัตราขยาย 3-5 เดซิเบล ความกว้างของคลื่นตามขวางครับ 66 องศา แล้วก็มีพวกอัตราส่วนหน้าต่อหลังมากกว่า 11 เดซิเบล นอกนั้นก็ดูเอาเลยนะครับ อิมพีแดนซ์ 75 โอห์ม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกไปติดตั้งแล้วก็มาลองจูนสัญญาณให้ดูว่ามันสามารถ รับได้สักกี่ช่อง เดี๋ยวตามมาดูด้วยกันเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขายึดนะครับที่ผมทำขึ้นมาเอง เดี๋ยวผมจะไปยึดแล้วก็เอาเสาอากาศ ยึดที่นี่ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วผมจะถ่ายให้ดูมันออกมาเป็นรูปร่างหน้าตายังไงนะครับ หลังจากผมติดตั้งเสร็จหมดแล้วอันนี้ผมก็จูนสถานีแล้วก็ได้ประมาณผมลองนับดูนะครับ ได้ประมาณ10 20 กว่าช่อง ช่องหลักๆก็ได้หมดนะครับ
รสพ
ก็สัญญาณไม่มีขาดหายแล้วก็ชัดเจนดี ส่วนรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวผม ลงในตัวคำอธิบาย ใต้คลิปให้นะครับว่าคุณสมบัติมันมีอะไรบ้าง นี่นะครับก็ได้มาครบ แล้วก็อย่าตกใจนะครับตอนติดตั้งเสร็จแล้ว เราจูน แล้วไม่เจอสถานีมันบางครั้งมันต้องไปปรับที่เสาอากาศนะครับ มันก็จะกลับมาครบ
เชื่อแล้วนะเว้ย
เอาละนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ใช้ความระมัดระวังในการออกประกาศค่อนข้างเยอะมาก